ไหมเอาพูดรางวัลแล้วไม่ต้อง
รางวัลน่ารักอ่ะ
ไม่เป็นไร
กันไหม
ฮะ
รางวัลน่ารัก
อ๋ออ่ะ
เอาไหม
ไม่เป็นไรอะไรมามามา
ครับ
พร้อมครับ
พี่หนุ่มดีใจกับรางวัลด้วยค่ะเป็นไงบ้างเอ่ยคะ
ก็ขอบคุณครับรางวัลใช่ไหม
เออ
ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรางวัลที่มอบให้นะครับ
เออ
ก็เป็นปีแรกที่ The News จัดนะครับก็ได้รางวัลนี้เป็นรางวัลพิธีกรฝีปากดี
เออ
นะฮะก็โอเคนะครับเพราะว่าเขาใช้คำว่าดีคือ The News อะไรเงี้ยก็น่ารักดี
อ๋อ
ชื่อรางวัล
เหมือนพักร้อนกลับมา
ชื่อรางวัล
พิธีกร
ก็
ฝีปาก
ฝีปากดี
ชื่อรางวัลเป็นไงบ้างคะสมแบบ
ครับ
มันใช่เลย
มันใช่เลย
ก็ไม่ได้ปากดีขนาดนั้นนะ <laughs> ใจดีเป็นคนใจดี
ค่ะเหมือนพักร้อนกลับมาก็มีแต่สิ่งดีๆนะพี่หนุ่ม
เหรอ
มันก็ได้รางวัลออกงานพรีเซนเตอร์อะไร
ก็โอเคก็ถือว่าโอเค
อ๋อ
ครับ
ค่ะตอนนี้หลายคนเรียกพี่หนุ่มว่าหน่วงหมดแล้วอ่ะพี่หนุ่มน้องๆ
นี่
ใช่
เด็กๆเรียกหน่วงหมดแล้วรู้สึกไงบ้าง
เออพี่หน่วงพี่หน่วง
เขาก็เรียกพี่หน่วงพี่หน่วง <laughs> โอเคครับก็ขอบคุณพระสุด้วยนะครับพระสุเขาวาดการ์ตูนพี่หน่วงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถอดแบบมาจากตัวพี่คนก็เลยเรียกพี่หน่วงพี่หน่วงอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีครับ
เออ มีหลายชื่อมากเลยนะคะ
ใช่มีครูกะปิก็มีพี่หน่วงมีอาหวังอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
เออ เออ
แล้วพี่หนุ่ม
<laughs> แต่ละชื่อ
ตอนนี้ร้อยชื่อหรือยังพี่หนุ่มเป็นหนุ่มร้อยชื่อหรือยังคะ
ยังมีประมาณ3ชื่อ4ชื่อเนี่ยแหละครับประมาณนี้
เออแล้วหลังจากไปพักร้อนมาเป็นยังไงคะมันเป็นช่วง
ครับ
reboot ช่วงเติมพลังหรือยังไงคะพี่หนุ่ม
โอ้โหก็สนุกมากแล้วก็ happy มากนะครับก็อยากจะเชิญชวน คนไทยทุกคนเนี่ยถ้าคิดว่าแบบปีใหม่เนี่ยอยากเที่ยวไหนอยากให้ไปเที่ยวน่านด้วย
อืม
หรือถ้าคุณมีโอกาสวันหนึ่งได้ไปอยากให้ไปเพราะพี่เองไม่เคยไปเลยพอไปมารู้สึกโอ้โหแบบ ชอบมากประทับใจมาก
เมืองรองอะเนาะเป็นเมืองรอง
มันแบบ มันเป็นเมืองน่ารักนะฮะเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถนนสวยมาก
แสดงว่ามีแผนต่อไปแล้ว
มี
เอออย่างทริปนี้มันบูสต์
เออ
ไป
พลังเราขนาดไหน
โอ้ทริปนี้แหละครับก็ถือว่าได้พักผ่อนสมองถึงแม้ว่าจะไปประมาณสัก3วันแต่อย่างน้อย3วันนี้เราก็ตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกจากสารบบเลยจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับข่าวไม่ได้ดูอะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็
เออ อืม
ถือว่าได้ฟื้นฟูเยอะเหมือนกัน
อันนี้คือมันเป็นกฎของเราหรือยังไงพี่หนุ่มว่าเราจะ
เป็นการหยุดยาวสุดในบรรดา
ฮะ
ต้องแบบมีการแบบไปพักสมองเราพักใจเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆทำงานมาเนี่ยน้อยน้อยมากๆที่จะมีโอกาสได้หยุดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แล้วยิ่งช่วงแบบหลายๆปีหลังมาเนี่ยไม่ได้หยุดเลยก็คือจะแบบทำอยู่หน้าจอตลอดอะไรเงี้ย ก็ พอครั้งนี้ได้มีโอกาสก็อย่างน้อยก็ประมาณสัก ถ้าเกิดว่าหยุดเอาจริงๆนะฮะก็ประมาณ9วัน
อืม
ประมาณ9วันแต่ว่า หยุดทำงานไปประมาณ5วัน
อ๋อ
เหมือนปีนี้พี่หนุ่ม
การจะหยุดงานหลายๆวันของพี่หนุ่มยากนะคะยากขนาดไหนใช่หายไม่ได้เลยนะแฟนคลับตาม
โอ้โห ก็ขอบคุณมากนะครับที่หลายๆคนแบบคิดถึงแล้วก็อยากให้กลับมาทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
บางทีก็ เครื่องจักรมันก็ต้องมีพักบ้างอะเนอะแต่เราเป็นมนุษย์ก็อาจจะต้องขอความเห็นใจนิดนึงอะไรเงี้ยก็ขอพักสักนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็กลับมาไม่ได้ไปไหนอะครับ
กลับมานี่มือถือพอเช็คปุ๊บก็คนลูกศิษย์อะไรตามหาเยอะไหมคะ
กี่ลายพี่
ก็มีส่วนใหญ่ก็จะมีแบบว่าขึ้นมาแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของข่าวมีข่าวนี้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 อันเนี้ยข่าวนี้อะไรก็แต่แบบเราก็โอเคเราไม่ได้ดูเลยอะไรเงี้ยจนบางทีแบบกลับมาแค่5วันอ่ะ
อ่า
ตามข่าวแทบไม่ทัน
ไวมาก
ไวมากคือข่าวไปนี่คนนี้กำลังจะออกหมายจับคนนี้ออกหมายจับแล้วคนนี้กำลังรออยู่กำลังจะออกหมายจับออกหมายเรียกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันก็เยอะมาก
เออ อืม
ถือว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลแห่งปีอีกหนึ่ง
โอ้
เออ
ปี
ไม่หรอกครับอย่าเรียกอย่างนั้นเลยครับเพราะว่า <laughs> ฟังแล้วน่ากลัว <laughs> ก็ถือว่าเป็น หนึ่งในกระบอกเสียงแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ทำรายการอยู่หน้าสื่อก็เป็นกระบอกเสียงนะรวมถึงหลังบ้านด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นกระบอกเสียงกับประชาชนอยู่แล้ว
ค่ะ
มาเฟียวงการสื่อนี่ไม่เอาเนาะคำนี้เนาะพี่หนุ่มเนาะ
โอ้ไม่เอาดีกว่าครับไม่อยากจะเป็นมาเฟียไม่อยากจะ
เออ
พี่หนุ่มค่ะแฟนรายการบางคนบอกว่าพี่หนุ่มผมยาวแล้วหรือว่ามันไลโอเรื่องผมนะ
อืม
ไม่
ตัดไม่ตัดแล้วคนแซวเยอะ
คือผมยาวเนี่ยเพราะว่า อยากจะปล่อยไว้นี่เป็นเล็มออกไปหน่อยแล้วด้วยนะ
เออ
คือถ้าคนสังเกตจริงๆเนี่ยตอนที่อยู่ที่น่านผมจะยาว
อืมอืม
เป็นเสกโลโซเลยตอนนั้น
อ่า
อันนี้ก็แบบเริ่มเล็มๆออกไปบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้ตัดออกไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
เข้าทรง
เป็นความตั้งใจอยากเป็นนี้
คือเรารู้สึกว่าเราชอบกับทรงนี้หรือว่ายังไงคะ
คือจริงๆอ่ะเคยไว้ผมสั้นมาแล้วแบบผมสั้นแบบเกือบจะ skinhead ก็เคยไว้มาแล้วผมยาวผมรองทรงผมไม่ไว้หมดแล้วแต่ไม่เคยไว้ผมยาวๆเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยมีโอกาสก็เลยแบบ ลองไว้ดูก็กะว่าเดี๋ยวปีหน้าจะตัดอะไรเงี้ยประมาณสักเมษาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็กะว่าจะปล่อยไว้แบบนั้นเลย
แต่ว่าโอป้าอยู่
อะไรนะฮะ
โอป้าโอป้า
ใช่คนก็แซวบอกว่าหล่อเกาหลี
ใช่ใช่ อ๋อไม่ ได้เกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็คือแค่ปล่อยไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่รู้สึกว่าตัวเองหล่อไหมตรงเนี้ยแบบเฮ้ยหล่อ
ไม่มันรู้สึกโทรมๆด้วยซ้ำแต่เราก็โอเคได้เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็ เอาตรงคือแบบอยากเป็นตัวเองให้มากที่สุดนะฮะเพราะว่าเอาตรงคือโลกมันก็เปลี่ยนไปแล้วเนอะถ้าเกิดว่ามองว่าสมัยก่อน
อืม ค่ะ
ผู้ประกาศข่าวคนนั่งอ่านข่าวต้องนั่งเรียบร้อยเนียบๆ
เนียบเนียบเนียบ
อืม
ผมสั้นๆสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับมีรายงานข่าวผมว่ามันโลกเปลี่ยนไปหมดแล้วอ่ะ
ค่ะ
อืม
ก็หล่อแบบสไตล์พี่หนุ่ม
มัน ก็เอาเป็นตัวเราดีกว่าอยากเป็นยังไงแล้วก็เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าอะไรทรงไลโอเหรอพี่หนุ่ม
โอ้ไม่ ไลโอมันใช้ได้ดีอยู่แล้ว
เออนี่
ไม่อยากโปรโมทมาก
เอาพี่หนุ่ม
เอออาถามเรื่องข่าวใหญ่หน่อยข่าวใหญ่เหมือนกันตึกเรา
เกี่ยวกับ บิ๊กพระรามสี่อะไรเงี้ย
ข่าวของช่องสามเหรอครับ
ใช่ใช่
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องที่เอาปรับโครงสร้าง
ที่ปลดพนักงานไป100 ชีวิตปรับโครงสร้าง
อ๋อ ก็นี่ไงก็ตอบไปแล้วคือจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าสำหรับผมอ่ะก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่เคยทำงานอยู่ช่องสามเนี่ย
อืม
แล้วก็พอมาวันนี้ก็อาจจะแบบต้อง เหมือนกับถูก lay off ออกไป
อืม
นะครับแต่สำหรับผมอ่ะ ผมเชื่อว่าพนักงานทุกคนของช่องสามเนี่ยเข้าใจนะครับ เข้าใจเพราะเอาตรงๆสำหรับผมผมมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม
เพราะว่าบริษัททุกๆบริษัทเนี่ยต้องมีโครงสร้างของเขานะฮะที่สำคัญที่สุดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันคือนโยบาย มันเป็นเรื่องปกติทั่วๆไปครับที่หนึ่งบริษัทเนี่ยต้องมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะ มันเหมือนกับต้นบอนไซอ่ะก็คือต้องมีการตกแต่งเพื่อให้ต้นมันเข้ารูป
อืม
ไม่งั้นมันก็จะไปไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ปกติผมเชื่อทุกๆบริษัททุกๆช่องทุกสถานีก็มีลักษณะแบบนี้เพียงแต่ว่า มันไม่ได้มีข่าวออกมา
อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าโอเคมันมีข่าวออกมาก็คนอาจจะมองว่า เอ้าทำไมทำเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นแบบนี้ทำไมถึงแบบนี้อันนี้ก็คือ เอากันตรงๆนะครับในสภาพเศรษฐกิจณตอนนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งด้วยว่า ถ้าเปรียบเสมือนกับเราอาจจะเป็นโรคร้ายอ่ะ บางครั้งการที่เราตัดขาข้างหนึ่งเพื่อพยุงชีวิตตัวเองให้มันรอดผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันจำเป็นต้องเป็น
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของระบบเป็นเรื่องของนโยบายมันไม่ใช่เรื่องแปลกมันเป็นเรื่องของการที่ต้อง คงอยู่เอาไว้
อืม
ซึ่งองค์กรเท่านั้นเอง
การเปลี่ยนแปลงนี้มันกระทบถึงพี่หนุ่มไหมคะ
เห็นเขาบอกว่ามันมี
กระทบไหมเหรอครับ กระทบโดยตรงเนี่ยคงไม่ได้กระทบอะไร นะครับแต่ว่าในมุมของ การทำข่าว อาจจะมีบ้างแต่ไม่ได้กระทบมากมายอะไร นะครับก็อาจจะมี คนนี้ที่เคยเขียนข่าวคู่กันคนนี้อาจจะต้องออกไปคนนี้ก็ยังอยู่ก็ทำไป
อืม เออ
เขาก็โหลดงานเขามากขึ้นนิดนึงแต่ว่ามันก็ต้องเป็นไปตามระบบเป็นไปตามกลไกของบริษัทอยู่แล้ว
เออ นอกจากพนักงานบอกว่ามันมีผู้ประกาศข่าวโดนด้วย
ไอ้ตรงนี้ผมยังไม่ทราบเรื่องของนโยบายเลย
เออเออ
นะครับแล้วจริงๆอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นนโยบายภายใน
ค่ะ
ผมออกมาพูดมากก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะ
อืมอืม
นะครับก็เอาไว้รอทางช่องเขาบอกเองดีกว่าอันนี้ผมบอกที่ผมไม่ทราบ
เออ
เหมือนเขาเริ่มส่งอีเมลไปให้กันแล้วค่ะว่าใครจะอยู่เมื่อวานตอนเย็น ตอน5 โมงเย็นเมื่อวาน
รู้ได้ยังไงอ่ะมันเป็นระบบข้างในนะ
ไม่เห็นไก่ไป
พี่ไก่อ่าน
เหรอโอเคก็
ในรายการค่ะ
อันนี้ก็อย่าผมขออนุญาตไม่พูดตรงนี้แล้วกันเพราะมันเป็นเรื่องของทางช่องเขานะฮะแล้วอย่างหนึ่งคือผมว่า
อืมอืม
ไม่ต้องตื่นตระหนกอะไรเลยครับก็มันเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างเป็นเรื่องของนโยบายที่ทุกๆบริษัทก็มีอย่างที่บอกไป
อืม อืม
ไม่ต้องตื่นตระหนกก็ ผมเชื่อว่าพนักงานที่ถูกเลย์ออฟออกไปในบางคนเนี่ยก็เข้าใจนะครับเพราะว่าที่เขาออกไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกไปแบบตัวเปล่า
อืม เออเขามีชดเชย
เขา ก็มีการชดเชยให้อย่างถูกอย่างควรนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอะไรครับ
อืม
วิกฤตครั้งนี้การทำงานในช่องเปลี่ยนไปไหมคะพี่หนุ่มวิกฤตที่เกิดขึ้นอะทำให้การทำงานในช่องเปลี่ยนไปไหม
ผมว่าไม่เปลี่ยนนะฮะไม่เปลี่ยนนะครับผมว่าทุกอย่างก็ยังเป็นเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมเพราะว่าเอาตรงๆบางคนเองเนี่ย
อืม
พอออกไปอย่างผมเองเนี่ยมีพนักงาน พนักงานของช่องออกไปในฝ่ายข่าวเขาก็กลับมาทำโหนกระแสให้ผมผมก็จ้างเขาพิเศษทำ
อ่า เออเออ
มันเขาก็ได้ทั้งเงินชดเชยไปแล้วก็ได้เงินเดือนใหม่จากนั้นด้วย
ใหม่อีกเหมือนได้งานใหม่เลย
มัน บางถ้าเราคิดบวกมันก็ดีอ่ะ
เออเออ
อย่าไปคิดอะไรที่มันเป็นในแง่ลบดีกว่า
ค่ะเออโอเคขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณนะคะ
นะครับขอบคุณครับ
คุณกะปิอ่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
อินเสิร์ตค่ะ
นะครับ